แปดโหล อันนี้เรามาซื้อของบริจาคเด็กๆนะคะ
แปดแพ็คห้าบาทใช่ไหมลูกค้า
ใช่ค่ะ
ค่ะ สิบสอง แพ็คละสิบสอง
แปดแพ็คแพ็คละสิบสอง สองลังพอไหม
อันนี้นางเอกเราทำเองทุกอย่างเลยนะคะ เข็นรถเอ่ยสั่งของดูของทำเองทุกอย่างเลยงานนี้
โอ้
น้องตั้งใจทำบุญมากจริงๆ
Pattama หลบไปก่อน พี่หัวค่ำไม่ได้
คือ <coughs>
ใส่รถนู้น แล้วเอา
อ่า เหมือนรถคันเดียวจะไม่พอด้วย
คือแล้วเราจะเอาข้าวไปได้เหรอ
เดี๋ยวเราเอารถมาอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเอานี้ไปจอดไว้ก่อน ไปค่ะ ทุกอย่างก็จะมีอุปสรรคเล็กน้อย เพราะว่าประชากรเราเยอะมาก สามร้อยกว่าชีวิตอะ
มีอยู่สามคนนี่แหละ
<laughs> คุณมีวันนี้คุณพ่อไม่ว่างนะคะ คุณพ่อมีงาน ไปค่ะ ไปค่ะ
แม่แบบนี้เด็กชอบกิน อืม เธอก็ซื้อเป็นแพ็คเลยไป สี่สิบห้าลังไม่รู้อยู่ไหนขี้เกียจ เธอหัก
ไม่ไม่ไม่เราใส่ตะกร้าไปเลยแม่ นั่นแหละใส่ตะกร้าไปเลย ตะกร้านั้นอะใส่ไปเลย
ไม่รวมว่ะ
ก็เดี๋ยวตอนคิดตังค์เราค่อยแยกไง เอาแต่อันนั้นออก
ซื้อเท่าไหร่นะสี่สิบเท่าไหร่
เนี่ยค่ะใส่ช่องนี้ก็ได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
น้องๆ
แล้วก็
ขนมนมเนย
ไอ้ยี่ห้ออื่น
ซื้อทุกอย่างเลย
โอริโออ่ะมันแค่สี่สิบเก้ามันก็ห่างกันนะแค่เท่าไหร่
ค่ะ
เอา เงินเท่าไหร่สี่สิบเก้านี่ก็สี่สิบห้าบาทเอง ไรของคุณเลยนั่นแหละ ไปมามันต้อง